ตึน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 หลอกเข้ามา
โอเคโอเคอ้าวเจอขวานแล้วมาแล้ว
บ้านกูอยู่ไหนวะ
เออใครใครมาวะเอลิกาด
ใครครับใครครับคุณคือใครครับ
ใครเอลิกาด เฮ้ยเอลิกาดครับ
ใครวะเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ยตีกันป๊อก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 เลย
อุ้ยเอลิกาดครับ เอลิกาด
ไปไปไปตัด
จริงเลิกเล่นดาโตน
ไปตัดไม้ไปไป
บ้านคุณมีไม้ไหมอะ
ไปตัดเลยเนี่ยตัดได้หน้าบ้านเนี่ย
มีไม้ไหมผมหน่อย
เอ้ยหน้ากากโคตรเท่เลยสร้างของอะไรกัน
ขอสติ๊กสักอันหนึ่งเดี๋ยวจะตัดไม้เองกันขอ
ขุดบ้านอยู่ก่อน
เอ้ยหน้ากากและใส่ชุด
ฮะ
ขุดบ้านอยู่
เฮ้ยนั่นเตาเผาอีกอัน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ดาบ lightsaber
ไหนเฮ้ยอ๋อมันลง texture pack กูก็ตกใจ
ดาบ lightsaber มาแล้ว
ที่จริงเป็นดาบไม้อะไร
เดี๋ยวเจอ
ใช่ มันคือดาบไม้
ต่อจาก part ที่แล้วนะ
อันนี้ผมเป็นแขกรับเชิญ
อันนี้เป็นแขกรับเชิญสองคน แขกตี้ฮะ
อ่าเดี๋ยวนะ ครับ pickaxe ดีกว่า
ตัดไม้
pickaxe
แป๊บหนึ่งเอาดินอุดบ้านตัวเองก่อนเอ้ยไม่ต้องอุดหรอก เอ้ยตรงนี้ต้องอุด
เฮ้ยขอหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งอุดเขาจะเอาหิน
เออตรงนี้คือถ้ำดีว่ะ
เราทำแบบเป็นที่ขุดหินกันไปเรื่อยๆ
เออ เดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านข้างนอกอันใหญ่ๆ
บ้านผมก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ไม้แล้ว โอเคครับขวานไม้ก่อนอุ้ยโทษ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 
เดี๋ยวโอ้ยใครตีใครตี
โทษครับโทษครับ พี่ครับพี่หลบหน่อยครับผมจะกดโต๊ะครับ
ผมจะคราฟทอสครับโอ้โหยี่สิบ
แบ่งกันมั้งดิ
เดี๋ยวกูแบ่งแป๊บนึงกูปักให้สว่างก่อนเดี๋ยวซอมบี้เกิด
โห ขวาขวานสองอัน
กูลืมปรับแบบซอมมีซอมบี้ นั่นไง creeper มาแล้วหน้าบ้านกูเลย
ไหน
ทันทีทันใดที่ใจเห็น
อะไรเหรอ
ยังไม่รู้ตัวอีก
นู่นน่ะซอมบี้แม่งวิ่งมาแล้วน่ะ ต้องเปิดฉากดิ
ประชากอะไร
เปิดฉากล่าท้าผี
เฮ้ยอย่าเลยเพราะว่า
ไม่ว่างครับขวานก่อน
ตอนนี้เราเห็นซอมบี้อยู่นะครับตอนนี้ผมพี่ป่าเราจะไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวตาย
ขวาน
เออทำอะไรดีวะ
พี่โตเป็นเกย์เบียวไม่ใช่เหรอ
ดาบ lightsaber มาแล้ว
ไปแล้ว
ไหนซอมบี้ที่ไหน
นี่ครับผม
เอาหายไปแล้ว
นี่ครับผม
มาหมดแล้ว
อะไรวะ ใช้ดาบอะไร
บ่าวใช้ดาวธรรมดา เบอร์ระเบิดซอมบี้ตายทั้งคู่ แต่ผมเห็น skeleton อยู่ด้วยจำได้
เฮ้อ
โอ้โหกูจะไปไกลๆแล้ว
เออทำเออนี่ไง
ขอโทษครับขอโทษครับ
ได้ละเออมา ครับดาบแป๊บ
ครับอะไรเออโอ๊ยหัวชน
เดี๋ยวไปแล้วมั้ง นั่นไง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว skeleton ไปแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยฮะ
เห็น
skeleton เข้าบ้านเหรอ
เฮ้
อ๋ออ๋อ
เขาบอกเขาเห็น skeleton แล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
นึกว่า skeleton เข้าบ้านตกใจ
ตึนตึน
กูขุดหินอยู่ดีๆ
อ๋อ
ใครครับอะไรวะ
อย่าลืมปักบล็อก
ซอมบี้เรียกพวกมาแล้วหนึ่งตัว
ปักท็อตให้ ตรงนี้มันมืด
นั่นแหละหินหมด
ก็มีตรงนู้นก็
ตรงนี้
เกลี้ยงเลย
มีตรงนู้นก็มี
มันมืด
หินหมดเกลี้ยงเลย
หินไม่หมดหรอกขุดเลยตามสบาย
ขุดอยู่นี่ไง
โอ้
กันตรงนี้
ผมหน่อย
อุ้ยอุ้ย
เข้าบ้านด่วนเข้าบ้านด่วนดูเร็วเร็ว
ด้วย หาย
โอ้โหหน้าบ้านด้วยหน้าบ้านด้วย
โอ้โห เข้ามา สเกลตันในตำนาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พัดตายปะเนี่ย
ตายตาย
เออ
พี่ว่าว่าพี่ว่า
อุ้ยอุ้ยดู
โอ้โห
กี้เมื่อกี้ปีกปีก
อืม
เข้าบ้านครับเข้าบ้านแล้ว
โอ้ย เอาไปแล้วอ่า
อืม
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เตอร์พี่เตอร์ช่วยด้วย
ชิบหาย
อยากออกไปบู๊เองอ่ะ
จะตายแล้ว
ตาย
ช่วยด้วยผมอยากเข้าบ้านแล้ว
เข้ามาดิอุ้ยเรียก skeleton เข้ามาอุ้ย
เฮ้ย
โอ้พี่
อ้วก
เอ้าเอ้าหลุดเลย
โดนไอ้ปาล์มฆ่าทิ้งเลย
เดี๋ยวของอยู่
เช้าผมจะออกออกโคตรอนานมากเลย
ของละไอ้ปาล์ม
อยู่ในบ้านในบ้านในบ้าน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเคโอเคโอเคไอ้ช็อตล่ะ
ไม่รู้ แต่ดาบหิน
เอ้า
มันจะอยู่ที่ผมเนี่ยนะ
ใครไม่รู้อยู่กับเขา ดาบหินใครไม่รู้อยู่กับเขา
เออถามผิดค่ะ
เพราะเพราะ
แม่งเอ้ย
เกตเตอร์ผม
ไม่มีอาหาร
เก่งยังไง
เฮ้ยในกล่องมีแอปเปิ้ลในกล่องมีแอปเปิ้ล
เออมีแอปเปิลจำได้
ดาบหินมาแล้วแจ้ ทำสวนมันไหม
เออ
ตอน
เดี๋ยวค้าโบนมิวอ่ะ
ตอนพัดออก
เดี๋ยวข้าไปหาไอ้นั่นเอง
ตอนพัดออก
เฮ้ยจะเช้าแล้วเขาหาซีก่อน
เดี๋ยวหาให้ ไปด้วยไปด้วย ต้องสู้เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งอัน โอ้ยตก
เจอซอมบี้ข้างหน้าเจอแล้วหนึ่งอัน
โอ้เช้ามืดแล้ว
ไม่มีใครค้าภูแล้วเหรอวะ
มืดเร็ว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวผมค้าภูหน่อยหินมีเยอะ
โอ้เจอยาสองอันได้ชีวิตหนึ่งอัน
เดี๋ยวเจอ
โอ้
สองอันแล้วเว้ย
มีหญ้าซ่อนน้องต้นไม้ก็ไม่บอก
โอ้ย
เอาเอาเอาเป็นไรเป็นไร
พี่ตั้นพี่ตั้นครับยอมนะครับ
โอ้โหพี่พี่พี่เดสตาเต็มเลย
โอ้ ยโอ้โห
โอ้
พี่
โอ้
โห
โอ้ตาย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 
โห พี่เกตเตอร์ผมโดนพี่พี่เดสตาเต็ม
สุด
โอ้
สาม
ยอดเลย
ยเกือบตายโอ้ยเกือบตาย
ตัว พี่เกตเตอร์ผมมีข่าวร้ายจะบอก
ครับครับ
ไอ้ซอมบี้มันอยู่ตรงตะวันตกเฉียงใต้
ไหน
เดี๋ยวครับโฮให้
นี่ไง
lightsaber มาแล้วผมมีแล้วโห
เอออันนั้นเอาโฮมาเดี๋ยวข้าทำสวนกัน
ได้ได้
เอ็งไปล่าล่าเนื้อเลย พวกแกะอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เจอวัวแล้วน่ะ
เออ
เราจะเล่นแบบปั๊มของไหม
เราต่อไม้ตายครับสุดยอดตื้อ
หรือว่าไม่เอา
อย่าเลย ว่าง
ตื้อ
หรือว่าง
ตื้อ แล้วก็ตื้อ
ๆเฮ้ยใครมันตามมาวะใครมันง้อใส่หน้ากู
เฮ้ยปามาที่บ้านก่อน
มีไปที่บ้านของยิงตะต้น เอาชีวิตรอด
รู้จักความหิวอ่ะขอเป็นจริงก่อน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ไปชึบ
เดี๋ยวผมกลับมา
พี่พัดเลเวลอย่าง
ฮะ
พี่ไม่มีเลยด้วย
ร้านผมมีชีสอยู่
เออ เอามาปลูกดิ
เฮ้ยปาล์มไปในบ้านกับพี่ก่อน
โอ้
โอ้พี่เจหัวใจ
อุ้ยโทษ หายแล้วนะ เอามามาในบ้านก่อนอยากได้อาหารใช่ป่ะ เปิดกล่องดิ เอาเนื้อสเต็กใส่ลงไป
อ่ะ
เปิดกล่องเอามันนี่อย่าเพิ่งดิ
เออ
มึงรู้ไหมเขาจะทำอะไร
ไอ้ชื่อ creeper เดี๋ยวเจอ creeper บึ้มบ้าน
ว้าวปั๊ม
เออ
รู้จักช่วยกันทำมาหากินหน่อย
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย โอ้ใครขุดไม้ไม่หมดวะ
เขาเนี่ยแหละ
กู
ขุดไปตั้งนานแล้ว
มีสิบอัน
อ้าวถ้าปาแม่งไม่กดเก็บ
เฮ้ย เจอแอปเปิลหนึ่งอัน
เป็นพนักงานปั๊มแล้วจังหวะนี้
เออ ดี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  เดี๋ยวกูหาแกะก่อน
ยี่สิบ
แกะอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ อืม
ขนาดเรา
แกะไม่มีเลยเว้ย ลองไปดูดิ
ไปปั๊มหนังไหมทำชุดเกาะกัน ทำชุดเกาะหนัง
เออเอามาให้ด้วย ให้ด้วยนะ เอามาให้ด้วยนะ มาให้ด้วยนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้านกันนะ
ไม่ใช่ ตอนนี้ข้าหาแกะ ไม่มีเลย กูกลับแล้ว
อืมเอามาสักอันเดียวเดี๋ยวจะเป็นพนักงานปั๊มให้ มันปั๊มยากมากเลยนะครับอะตามนั่งปั๊มดิ
เดี๋ยวนะ ขนแกะขนแกะไหนวะ
เราต้องใช้ทั้งหมด นี่ถ้าแกอนุญาตให้ใช้ เอ็ม ซี ผมว่าแกคงใช้ เอ็ม ซี มานานแล้ว
ไม่ใช้หรอก ข้าอ่านคลิป โอ้เนื้อซอมบี้
ดูแล้วกันเราเจอพี่ แล้วกันเราเจอพี่ครับ
โอ้
ตอนอาหารอยู่
ส้มตำ ที่เรียกว่ากินอาหารเหรอวะ
กินอาหารเช้าแล้วหมด
เออ
น้ำหมึกคืออะไรคะ
ไป กลับบ้านก่อน
ว้า
เฮ้ย ชื่อ creeper แตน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 วันนี้จะลาก creeper เข้าบ้านนะ ไม่ให้มันมาหรอก creeper หน้าโง่
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
creeper มึงจะ มึงจะ
เจอแล้วเนื้อวัวเนื้อวัวมาก่อนเนื้อวัวอยู่
จะไฟ มึงจะไฟ
โอ้ใส่ในกล่อง
จะไฟเรียบร้อย
พี่กินก่อน
เออสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย